สำหรับคันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็น Everest รุ่นสปอร์ตที่มีการบวกแพ็กเกจมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ราคาค่าตัวของพี่เขาค่ะอยู่ที่ 1,580,000 บาทค่ะ ยังไม่รวมสีขาวมุกนะ สีขาวมุกบวกเพิ่มอีก 12,000 บาทกันนั่นเองค่ะ ซึ่งคันนี้ค่ะต้องบอกว่าลูกค้านะคะมีการตกแต่งค่ะในเรื่องของการเปลี่ยนกระจังหน้านั่นเอง แต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นที่มาจากโรงงานนะคะ คือต้องบอกว่าสวยหล่อตามสไตล์ดั้งเดิมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาตกแต่งอะไรกันบ้างสำหรับคันนี้ค่ะ ด้านหน้าเลยที่นุกบอกอันนี้คือมีการเปลี่ยนชุดกระจังหน้านั่นเองค่ะ กระจังหน้าที่เปลี่ยนเนี่ยเราใช้เป็นกระจังหน้าของวิกเตอร์เข้ามานะคะ ตัวสไตล์งานของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นเส้นดำๆแบบนี้นะคะ สีดำเงานะ พร้อมกับมีโลโก้วิกเตอร์ค่ะ เท่านั้นไม่พอยังมีการเสริมค่ะไฟจิ๋วด้านบน 3 จุดค่ะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะ ในรุ่นที่เป็นบวกแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีกล้อง360องศาเข้ามาให้ ซึ่งกล้องหน้าจะอยู่ตำแหน่งนี้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ด้วยตัวชุดกันชนหน้าและชายกันชนเนี่ยเป็นเดิมๆจากของโรงงานสำหรับรุ่นสปอร์ตเลยนั่นก็คือด้านนี้จะเป็นสีขาวเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้านล่างค่ะ ที่เป็นสีดำเงาเข้ามาค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเรียบร้อยนะคะ ในเรื่องของการเตือนค่ะ รวมถึงเซ็นเซอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยค่ะ ระบบต่างๆในการช่วยเหลือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจจับคนเดินถนนค่ะ พร้อมระบบ Stop and Go ทุกอย่างมีมาให้หมดแล้วนั่นเองค่ะ ไฟหน้าค่ะที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นไฟหน้า LED Multi Reflector มาพร้อมกับไฟ Daytime แล้วเนี่ยรูป C-Cam นะคะ แล้วก็จะติดเสริมค่ะ ตัวครอบไฟหน้าแบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็ทำให้รถด้านหน้าดูมีมิติมากขึ้นค่ะ รถรุ่นสปอร์ตมีไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้ว และใช้เป็นตัดหมอก LED นะคะ ส่วนทางด้านนี้คิ้วล้อที่เราเห็นค่ะ ด้วยปกติของรุ่นอื่นเนี่ยคิ้วล้ออาจจะเป็นสีดำใช่ไหมคะ แต่พอเป็น Everest ค่ะสปอร์ตเนี่ยเขาจะใช้เป็นคิ้วล้อสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ ซึ่งงานทรงจะมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็แม็กยางเป็นแม็กยางจากโรงงาน อันนี้จะเป็นลายก้านแม็กนะคะ สีดำเงาค่ะ แล้วก็ยางเนี่ยจะใช้เป็นยาง HT ขอบ 20 มานั่นเองค่ะ ฉะนั้นด้วยยางชุดนี้ต้องบอกว่ามีความเงียบในการขับขี่ค่ะ แล้วก็มีความนุ่มพอสมควรค่ะ ยางจะใช้อยู่ที่ 255/55 R20 ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมนะคะ ไม่ได้ยกเพิ่มเติมแต่อย่างใดค่ะ ด้านข้างคันนี้เลยเป็นแก้งเกลี้ยงนั่นเองค่ะ ฉะนั้นอันนี้คือเป็นยูโรไฟมาเรียบร้อยค่ะ มีช่องและร่องระบายความร้อนตรงนี้ให้ทั้งหมดนะ ส่วนทางกระจกมองข้างค่ะ ก็จะเป็นตัวครอบสีดำนะคะ อันนี้ไม่ว่ารถจะสีอะไรนะ ตัวครอบกระจกจะเป็นสีดำทั้งหมดค่ะ มีกล้องด้านข้างค่ะ ที่ช่วยเป็น360องศาค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวค่ะ แล้วก็จะมีตัวระบบค่ะ ที่เป็นตัว blind spot ที่กระจกมองข้างด้วย จะเป็นเหมือนรูปรถทางด้านนี้นั่นเองค่ะ พอเวลาที่มีรถมาในจุดบอดทางด้านข้างด้านหลังนะ ที่เรามองไม่เห็นค่ะ เขาก็จะโชว์เป็นไฟแสงสีเหลืองขึ้นมาค่ะ เราติดเสริมค่ะ เบ้ากระลอยมือจับทางด้านนี้เข้ามาให้ค่ะ ส่วนมือจับประตูเป็นสีดำเงาอยู่แล้วค่ะ พร้อมกับเป็น keyless มาให้ในตัวค่ะ เวลาที่ใช้งานต้องบอกว่าสะดวกสบายทีเดียวค่ะ เพียงแค่สอดมือเข้าไปนะคะ จะเป็นการปลดล็อก แต่ถ้าเกิดจิ้มตัวนี้จะเป็นการล็อกรถนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกุญแจจะต้องอยู่กับเรานะคะ ลองดูด้านในสักเล็กน้อยค่ะ ฝั่งของคนนั่งเลยนะคะ เราจะให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ซึ่งตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังมาให้ทั้งหมดเลยในทุกรุ่นค่ะถุงลมนิรภัยจะมีให้ถึง7ใบในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ แล้วก็จะมีมือจับค่ะ ที่ตัวเสา A นะคะ มาให้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ แผงข้างประตูจะเป็นสีดำแบบนี้เข้ามาให้ค่ะ พร้อมบุหนังนะคะ แล้วก็ตัดด้วยตะเข็บด้ายที่เป็นสีดำค่ะ เท่านั้นไม่พอค่ะ ยังเสริมลูกเล่นค่ะ การเป็นลายไม้ทางด้านนี้ด้วย อันนี้มีทั้งของคนนั่งคนขับหมดเลยนะคะ เสริมเติมลายไม้แบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ ฉะนั้นค่ะรถจะดูโดดเด่นแล้วก็ดูหรูหราเข้ามาทีเดียวค่ะ ขยับมาค่ะ ดูทางด้านหลังกันสักเล็กน้อยค่ะ ของตำแหน่งคนนั่งด้านหลังนะ ข้างในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังมาให้หมดค่ะ ซึ่งเบาะแถวที่ 2 สามารถปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ แล้วก็ตัวพนักพิงเบาะเนี่ยสามารถปรับเป็นแบบ 40-60 ก็ได้ หรือพับจนเรียบก็ได้ค่ะ ตัวคอนโซลกลางค่ะ จะมีช่องนะคะสำหรับที่ตัวชาร์จแบตค่ะ จะมีเป็น USB และ Type C เข้ามาให้นั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถปรับแรงพัดลมจากด้านหลังได้ด้วย เป็นไงคะ ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะคะ ตัวโซนหลังคาเนี่ยจะเป็นออกสีครีมๆเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ความกว้างที่มากขึ้น แล้วก็มิติตัวรถไม่อึดอัดหรือแคบจนเกินไป แม้ภายนอกจะตกแต่งเป็นโทนสีดำก็ตามค่ะ รถรุ่นนี้ค่ะ จะมี rack หลังคามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่งตัว rack หลังคาเนี่ยเราจะใช้เป็นสีดำทั้งหมดนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตค่ะ อันนี้คือเป็น rack หลังคาเดิมจากโรงงาน ถ้าเกิดว่าชอบท่องเที่ยวนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมตัวขา rack แล้วก็วางตะกร้าเสริมข้างบนได้ค่ะสำหรับตัวฝาถังน้ำมันค่ะ เราก็มีการติดข้อฝาถังน้ำมันเข้ามาให้ค่ะ เพื่อให้รถดูมีมิติที่มากขึ้นค่ะ ตัวฝาถังน้ำมันนะคะจะเหมือนกันกับตัวประตูนั่นก็คือเป็น central lock นั่นเองค่ะรถล็อกฝาถังน้ำมันล็อกตามนะคะ อันนี้สะดวกสบายมากๆค่ะ ตัวนี้ค่ะเราเติม AdBlue มาเรียบร้อยเลยนะคะ ซึ่งตัวรถที่เป็นรุ่นนี้เหมือนที่ลูกบอกค่ะยูโร5นะ เราก็จะมีถังสำหรับการเติม AdBlue เข้ามาให้ค่ะ ซึ่งตัวถัง AdBlue เนี่ยก็จะแยกกันกับถังน้ำมันนะคะ แต่ว่าถังน้ำมันเราจุอยู่ 80 ลิตรค่ะ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันของรุ่นนี้เนี่ยตกที่ประมาณ 13.4 โลลิตรนะคะ ไฟท้ายค่ะ เป็นไฟท้าย LED แบบ signature แบบนี้เข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ติดเสริมค่ะ ข้อไฟท้ายแบบนี้เข้ามาให้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นไฟต้องบอกว่าเป็นเส้นดูมีมิติแล้วก็เรียงที่สวยทีเดียวค่ะ ส่วนด้านหลังตรงคำว่า Everest เนี่ยเราใช้ออกเป็นสีเทากาไฟนะคะ ติดเข้ามาด้านในค่ะ เป็นไงคะ ค่อนข้างสวยทีเดียวนะ แล้วก็มีกล้องมองหลังค่ะอยู่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งสิ่งค่ะที่มีมากับทุกรุ่นเลยนั่นก็คือจะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังนั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนนะคะ สปอยเลอร์ก็จะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ แล้วก็ที่ฉีดปัดน้ำฝนมาให้แล้ว ซึ่งตัวสปอยเลอร์เนี้ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถทั้งหมดนะคะ ไม่ว่ารถเป็นสีอะไรก็จะเป็นสปอยเลอร์สีนั้นเข้ามาให้ค่ะ สำหรับฝาท้ายค่ะในรุ่นสปอร์ตเนี่ยของเรานะคะจะเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ซึ่งการเปิดเนี่ยเราจะเปิดที่ด้านหลังก็ได้นะคะ หรือว่ากดที่ตัวรีโมทก็ได้ แม้แต่ด้านในค่ะตำแหน่งของคนขับก็มีให้เปิดเดี๋ยวนุ๊กจะเปิดที่รีโมทให้ดูนะคะ เราใช้เป็น double click นั่นเองค่ะ พอกดปุ๊บ double click นะคะ ฝาท้ายจะขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะ กดปิดทางด้านนี้ก็ได้หรือว่าจะกดปิดที่ตัวรีโมทก็ได้ค่ะ พื้นที่ภายในเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย ส่วนชิ้นนี้ที่ลูกค้าเห็น อันนี้คือจะเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ ที่เรามีการถอดแล้วคือลูกค้านั่นเองค่ะ ช่องในการจ่ายไฟสำหรับแถวด้านหลังเนี่ยก็จะมีทางด้านนี้เข้ามาให้ค่ะ ที่เป็น 12 โวลต์เข้ามานะ เป็นไงคะ ภายในค่อนข้างกว้างทีเดียวนะ เดี๋ยวนุกจะปิดจากตัวรีโมทให้ดูอีกทีนะคะ ใช้ด้านนี้ค่ะ แล้วก็กด double click 2ครั้งค่ะ ฝาท้ายก็จะค่อยๆปิดลงมานั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวฝาท้ายนะคะ เป็นระบบป้องกันการหนีบด้วยนั่นเอง เรามาดูในพื้นที่ของฝั่งคนขับบ้างดีกว่าค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไง สำหรับฝั่งคนขับค่ะ แบบนี้เลยพวงมาลัยค่ะ เราจะได้มาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้นะคะ พร้อมตัดด้วยตะเข็บด้ายค่ะ ที่เป็นสีดำค่ะ มีmultifunction ที่พวงมาลัยมาให้เรียบร้อยเลย พอรถที่มีการบวกแพ็กเกจแล้วเนี่ยในการขับขี่นะคะ เราก็จะมี Adaptive Cruise Control พร้อม Lane Sensing เข้ามาให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนการควบคุมทางด้านนี้ เราจะใช้สำหรับการควบคุมเรือนไมล์ที่หลังจอพวงมาลัยนั่นก็คือเป็นหน้าจอดิจิตอลนั่นเองค่ะ อันนี้สามารถดูได้หมดเลยนะคะว่า ประตูเปิดอยู่ฝั่งถังน้ำมันทุกอย่างมีการแจ้งค่ะ แล้วก็ใช้เป็น push start มาให้แล้วตำแหน่งไฟค่ะจะคอยมาด้านล่างอยู่ฝั่งด้านนี้นั่นเองค่ะ เวลาที่เราใช้เนี่ยเราสามารถบิดปรับได้นะคะ ว่าต้องการใช้เป็นปิดไฟไฟหรี่หรือว่าไฟออโต้หรือไฟหน้าธรรมดาก็สามารถบิดปรับได้นั่นเองค่ะ เพิ่มแสงลดแสงหน้าเรือนไมล์ค่ะ ตัวนี้เป็นการปรับเชิดของตัวไฟหน้านะคะ ว่าต้องการให้ไฟหน้าเนี่ยเชิดมากน้อยแค่ไหนค่ะ ตัดหมอกหน้ามีแล้วตัดหมอกหลังมีเรียบร้อย อันนี้คือเปิดฝาท้ายนั่นเองค่ะ รวมทั้งค่ะยังมีที่วางแก้วน้ำทั้งสองฝั่งซ้ายขวามาให้เรียบร้อยจากโรงงานทั้งหมดนะ ขยับมาดูที่จอกลางกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับตัวจอกลางเนี่ยเราใช้มาเป็นหน้าจอสัมผัสหรือทัชสกรีนนั่นเองค่ะ อันนี้คือเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ ดูแผนที่ทุกอย่างที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ รวมถึงคู่มือการใช้งานก็จะมีบอกที่หน้าจอนี้ด้วยเช่นกันค่ะ แอร์ค่ะ เราใช้เป็นอิสระแยกซ้ายขวาเข้ามาให้เพราะมีฮีเตอร์มาให้ในตัวค่ะ ส่วนตำแหน่งการชาร์จแบตของด้านหน้าเนี่ยของเรานะคะ จะมีเป็น USB และ Type C เข้ามาให้ค่ะ พร้อมทั้งนะคะยังมีที่ชาร์จแบตเป็นแบบ wireless charger หรือว่าชาร์จแบตไร้สายก็มีมาเรียบร้อยค่ะ รถรุ่นสปอร์ตใช้เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด เล่น shift บวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้นะคะ เบรกมือมาเป็นไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้พอรถเป็น Euro 5 มาจะมีปุ่มที่เป็น auto start stop เข้ามาให้ค่ะ โหมดการขับขี่เลือกเล่นด้านนี้นะ ปรับได้ถึง 4 โหมดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ภายในค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวนุกลองให้ดูที่กระจกมองหลังสักเล็กน้อยนะ เราจะมีช่องที่เสียบ USB ด้านนี้ไว้ให้ด้วยค่ะสำหรับใครก็ตามค่ะ ที่ใช้ในเรื่องของตัวกล้องบันทึกหน้านะคะ ก็สามารถเสียบสาย USB ด้านนี้เลย ไม่ต้องใช้สายยาวนะคะ ไม่ต้องเดินสายให้เกะกะค่ะ กระจกมองหลังมาเป็นตัดแสงมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากทีเดียวนะคะสำหรับการใช้งานรถรุ่นนี้ค่ะ นอกจากเป็นรถครอบครัวแล้วนะคะ ลูกค้ายังได้ในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ มาครบถ้วนทีเดียวค่ะ และราคานะคะ ไม่สูงนะคะ ถ้าสนใจค่ะรถที่เป็น 7 ที่นั่งแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ในกันดูได้ค่ะ ที่เบอร์ 0636531164 หรือติดต่อ ID Line ก็ได้ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ID Line ไว้ให้ค่ะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนุกมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย 100%เพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะกับรถครอบครัวคันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ